เอา
ถ่ายไป ถ่ายไปดิ
ถ่ายแล้ว ถ่ายใส่เกียร์ สวัสดีครับผม เออมื้อนี้ผมสิมาหว่านเกียร์นะครับเนี่ยครับเกียร์ เออ มาใกล้ๆเบิ่งใกล้เกียร์ เออ นี่แหละครับ เกียร์นี่ละ เออเดี๋ยวผมสิหว่านให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เออ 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 นี่แหละครับหว่านแบบนี้แหละครับ นี่ไปเป็นนาอย่างนี้แหละครับเนี่ย หว่านเกียร์รองพื้นครับเนี่ยเออ ไปเรื่อยๆเออ นี่แหละครับ ถือไร่ละสองถุงครับขายจนพายจังซี่แหละครับเกียร์ครับเนี่ยขายจนพายจังซี่แหละครับเนี่ย ดูเอาเด้อครับเด้อ เออ ถือไร่ละสองถุงเด้อครับเด้อ คนนะครับว่านขาวคือยังหิมะตกเนี่ยครับ นี่ นี่แหละครับว่านรองพื้นครับ ผมซื้อมาสี่สิบกระสอบครับ ผมซื้อว่านแค่ยี่สิบไร่ครับแต่ว่าทั้งที่ฝนตกบ่แห้งครับ แต่ว่าเขาว่านทิ้งไว้เขาก็บ่เสียหายหรอกครับเกียร์มันก็อยู่นั่นแหละครับ มันบ่ ละลายขึ้นท้องฟ้าหรอกครับเนี่ย มันก็สิซึมลงดินของมันเองครับ เกียร์มันก็บ่ค่อยละลายง่ายเด้อครับเด้อถึงน้ำสำเร็จสำนึงก็บ่ค่อยละลายนะครับเนี่ย นี่นะครับ ผมไถให้ไว้ห้าสิบไร่ครับเนี่ย แต่ว่าผมหักว่านแค่ยี่สิบไร่ก่อนครับเพราะว่าถ้าฝนตกลงมาก็จะปลูกแค่ยี่สิบไร่ เนี่ยครับเนี่ย นี่แหละครับ ว่านเป็นล็อกเป็นล็อกไปเด้อครับเด้อว่านเกียร์ เกียร์มันดีครับ มันป้องกันโรคเชื้อราได้เด้อครับเด้อ มันว่านลงดินแล้วมันก็สิซึมอยู่หั่นล่ะครับเนี่ย เขาว่านก่อนเขาสิยกร่องปลูกเด้อครับเด้อเขาว่านทิ้งไว้รถครับรอฝน ฝนตกลงมากะ ค่อยอัน ยกร่อง ยกร่องเสียบเลย สวยงามมาก เนี่ยครับขาวจันพานเบื้องน้ำดินเลยครับเนี่ยขาวจันพานเลยนะครับเนี่ย เนี่ยไม่ต้องกลัวดอกครับว่ามันเฮาสิตาย มันเฮาบ่ตายดอกครับมันสิงามเสมอเลยครับเนี่ยที่แรกอ่ะ ขึ้นมาสิงามเสมอเลยครับ มันเฮาอ่ะ ดูแล้วก็กดติดตามให้ผมนั่นเลยนะครับเด้อเวลาผมปลูกพุ่นละผมสิว่ามายกร่องให้เบิ้งครับยกร่องแล้วปลูกให้พร้อมครับ ปลูกให้เบิ้งพร้อมครับ นี่แหละครับ สูตรว่านเกียร์ใส่เกียร์รองพื้นเลยครับเด้อประหยัดต้นทุนหลายอยู่เด้อครับเด้อประหยัดต้นทุนหลายครับเนี่ยยี่สิบกระสอบก็ถือก็พันหกครับพันหกร้อยเขาได้สิบไร่ครับเนี่ยเขารองพื้นได้สิบไร่ครับเนี่ยครับเขารองพื้นก็ได้หลายอยู่ครับเนี่ยดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อฝากเด้อครับเด้อฝากซ่องสงกรานต์รักเกษตรเด้อครับเด้อผู้ใดบ่เข้าใจอีหยังก็เบิ่งคลิปนี้นะครับเด้อนี่นี่นี่แหละครับเกียร์เกียร์อยู่อำเภอบ้านดุงครับจังหวัดอุดรหลายครับเนี่ยครับเกียร์แบบนี้ละครับเนี่ยเนี่ยนี่แหละครับเกียร์เกียร์เขายังซี่แหละครับเนี่ยวาดไปโลดครับเนี่ยให้มันขาวจนพานคือยังหิมะตกเนี่ยครับแล้วก็อยู่อำเภอบ้านผือก็มีบ่อเกียร์นะครับแล้วก็อยู่จังหวัดสกลนครครับก็มีบ่อเกียร์คือกันนะครับเด้อผู้ใดอยู่เขตอยู่แถวโคราชไปทั้งฉะเชิงเทราไปทั้งพูนกาพูนนะครับเกียร์จังหวัดสมุทรสาครนะครับเกียร์หลายจังครับนะหน้าเกียร์โอ้คักเลยครับนะเขตนั่นนะครับสมุทรสาครครับหน้าเกียร์หลายครับผู้ใดมีรถใหญ่รถหยังก็ไปซื้อเอารถครับไปซื้อเอาอยู่พุ่นละครับหน้าเกียร์เขาพุ่นละครับนี่แหละครับดูแล้วก็กดติดตามให้ผมแน่ครับกดทิ้งไว้รถเด้อครับเด้อถึงบ่เบิ่งก็กดทิ้งไว้ให้ผมนำแน่คลิปนี้ก็ได้นี่ละเดี๋ยวผมก็สิลงคลิปต่อไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้เอาครับดูไปเรื่อยๆกบเอามานำเนี่ยนี่นะครับวิธีว่านเกียร์ครับอันนี้ผมก็ว่านไปได้หาไร่แล้วครับเนี่ยเบิดเบิดอันสิบสอบแล้วครับหาไร่อ่ะนี่ครับก็ยังขาวจนพานอยู่คือเก่าเด้อครับเกียร์หัวครับเบิ้งเบิ้งเอาเด้อครับเด้อขาวจนพานอยู่ครับหัวเกียร์ครับเอาคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณเด้อครับเด้อที่กดติดตาม